สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับก็ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมรีวิวรุ่น E67 ไปนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ออกมาพร้อมกันนะครับตัวนี้ก็ เป็นแบตสำรองนะครับความจุ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ของทาง Orsen นั่นเองนะครับซึ่งก็ เป็นแบตเตอรี่อย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะเป็นแบตเตอรี่ใน generation ใหม่ซึ่งเขาก็ทำการอัปเกรดจากรุ่นที่เคยมีแหละนะครับก็เปลี่ยนหน้าตานิดหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มความแรงในการชาร์จเข้าไปนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ มาในชื่อรุ่นนะครับ E68 นะครับหน้าตาเหมือน E67 ทุกประการนะครับ ต่างกันแค่ที่ว่าด้านหลังของตัว E68 เนี่ยมันจะมีสาย PD แบบ Type C มาเส้นหนึ่งนะครับนอกนั้นด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดหยิบมาให้ดูเนี่ยแยกไม่ออกเห็นไหมเหมือนกันเปียบ นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ด้านหลังมันจะไม่มีเห็นไหมอันนี้คือ E67 นะครับอันนี้คือ E68 นะก็ บางท่านอาจจะไม่ชอบแบบสายในตัวก็จะซื้อรุ่น E67 นะสำหรับท่านที่ต้องการสายในตัวเผื่อไว้เงี้ย รุ่น E68 เขาก็ออกมาให้เป็นทางเลือกนั่นเองนะครับก่อนอื่นเราก็เหมือนเคยนะมาดูที่กล่องกันก่อน ตัวกล่องนะครับก็เป็นดีไซน์ปัจจุบันของ Orsen นะครับก็คือเป็นกล่องแข็งๆนะครับรูปขาวๆกล่องขาวๆนี่แหละแล้วก็ มีรูปสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับแบรนด์พิมพ์ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Fast Charger Power Bank นะครับ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับก็เราก็จะเรียกว่าเป็นแบต 10,000 นั่นแหละมันอยู่ในเกณฑ์หมื่นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีนะครับเขาบอกว่าเป็นสีเบจนะครับลายเบจก็คือตัวสายมันสีเบจก็ตัวเครื่องมันก็เป็นสีเดียวกันไปนะฮะตรงนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับ E68 สำหรับด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นโลโก้แบรนด์เขานะครับ มาถึงกล่องด้านหลังนะฮะ ตัวด้านหลังกล่องเนี่ยเขาก็จะพิมพ์บอกไว้ตัวโตๆตรงนี้นะว่า 45 วัตต์ก็คือตัวนี้เป็น power bank 10,000 มิลลิแอมป์นะฮะที่ มีความสามารถชาร์จเร็วที่สุดนะครับถึง 45 วัตต์นะครับในระบบ PD หรือ Type C นั่นเองนะครับโดยที่ตัวนี้มันจะมีความแตกต่างอีกอย่างก็คือมันจะมีตัวสายมาในตัวนะครับเรามาดูไอ output กันนะครับ รายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวค่อยๆอ่านไปทีละนะชื่อรุ่นคือ E68 นะครับน้ำหนัก 197 กรัมหรือประมาณ 2 ขีดนะฮะ ความจุแบตเตอรี่ก็คือ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ 38.85 วัตต์อาวนะฮะ ในส่วนของ Input นะครับ หรือชาร์จตัวมันเนี่ยนะครับก็จะชาร์จได้สูงสุดนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะตัว Input เนี่ยสามารถ ใช้ตรงนี้ชาร์จตัวมันเสียบเอาสาย Type C เสียบชาร์จตรงนี้ก็ได้หรือว่าแม้กระทั่งสายเส้นนี้ก็เป็นทั้ง Input Output คือเอาเนี้ยเอาไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์แบบ Type C ก็สามารถชาร์จตัวมันได้เช่นกันนะครับก็คือสามารถ ชาร์จได้ 2 ช่องทางเลยคือเอาสายมาเสียบตรงนี้ก็ได้หรือว่าเอาตัวนี้เอาสายเส้นนี้ไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ก็ได้แต่มันจะสั้นหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การชาร์จตัวมันนะ โดยที่เนี่ยนะครับเขาจะเขียนบอกไว้ว่า Type C และ Type C cable นะครับ ชาร์จได้สูงสุดที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 9 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ แล้วก็ 15 โวลต์ 3 แอมป์ 20 โวลต์ 2.25 แอมป์นะครับ ตัวนี้ จะต่างจากตัว E67 ละนะครับ ถ้าตามสเปคที่เขาแจ้งไว้ก็คือตัวนี้จะสามารถ ชาร์จตัวมันได้เร็วที่สุดที่ 45 วัตต์เช่นกันเลยนะครับ 20 โวลต์ 2.25 แอมป์นะ ก็เอา 20 คูณ 2.25 ได้ 45 พอดีนะครับ ตัวนี้ชาร์จตัวแบตเองก็จะได้ 45 วัตต์ ในขณะที่รุ่น E67 เนี่ยจะชาร์จตัวแบตเตอรี่เองได้เร็วที่สุดที่ 30 วัตต์นะ ก็ตัวนี้ ชาร์จได้เร็วกว่านั่นเองสำหรับการชาร์จตัวมันนะ แต่ในส่วนของ Output เนี่ยจะเหมือนกับ E67 นะครับ ก็คือตัว Output นะ Type C และ Type C Cable นะครับ ก็คือช่อง Type C และสาย Type C ในตัวนะ ก็จะจ่ายไฟสูงสุดที่ 45 วัตต์นะครับ 20 โวลต์ 2.25 แอมป์ แล้วก็ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะฮะ ในส่วนของช่อง USB-A ยังคงเหมือนกันนะครับ จ่ายไฟได้สูงสุดที่ 24 วัตต์นะครับ หรือ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะ จ่ายไฟรวมที่ 45 วัตต์ในกรณีที่เราใช้แชร์นะ มันก็จะแบ่งๆกันไปใน 45 วัตต์นี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวกล่องนะ แกะกล่องออกมานะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตามในภาพนี้นะ แล้วก็มีคู่มืออีกอันหนึ่งผมไม่ได้หยิบออกมานะ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ มีสาย Type C แบนๆแบบนี้เส้นหนึ่งนะครับ C to C นะ แล้วก็มีถุงกำมะหยี่เหมือนเคยนะครับ เอาไว้ให้ใส่นะฮะ มาดูตัวแบตกัน ตัวแบตก็บอกเลยว่าเหมือนกับตัว E67 ทุกประการสำหรับด้าน Face Plate นี่นะครับ หรือว่าด้าน show side นะ ก็ ตัวมันจะออกแบบมาแบบเรียบๆนะครับ ผิวเป็นสีเบจแล้วก็เป็นผิวเงาๆแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะ ด้านข้างก็จะมีปุ่มสำหรับเช็คแบตเตอรี่นะ ด้านนี้เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนที่แตกต่างก็คือด้านหลังนะครับ แทนที่จะเป็นเรียบๆไปก็จะมีสายโผล่มาอีกเส้นหนึ่งเป็นสายสีเดียวกับตัว body นะ เขียนว่า PD อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะที่ผมนิ้วชี้นี่นะ เป็นสาย Type C นะฮะ แล้วก็จะมีสเปคต่างๆของตัวแบตเตอรี่ใน rate การจ่ายไฟอะไรเขาจะพิมพ์บอกไว้ตรงนี้มีมอกมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนช่องด้านบนก็เช่นเคยนะ ก็จะมีช่อง Type C ช่องหนึ่งนะครับ เป็นทั้ง Input Output นะ สามารถใช้ชาร์จออกแล้วก็ชาร์จเข้าตัวมันได้ด้วย โดยที่ตัวนี้ก็ รองรับไฟทั้งเข้าและออกสูงสุดที่ 45 วัตต์นะครับ ในส่วนของช่อง USB-A นะ ช่องนี้นะ ก็จะเอาไว้จ่ายไฟออกอย่างเดียวนะครับ สูงสุดที่ 24 วัตต์นะฮะ แล้วก็สำหรับสายในตัวก็เช่นกันนะ ใช้ ชาร์จนะครับทั้งแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาไว้ชาร์จอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ 45 วัตต์เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะ เวลาเรากดเช็คแบตเตอรี่มันก็จะมีไฟสถานะขึ้นแบบนี้ นะฮะ เพื่อบอกให้รู้ว่า ตัวนี้ มีแบตอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จุดละ 25% นะครับ 175 50 แล้วก็ 25 ประมาณนี้ นะครับสำหรับ แบตตัว E68 ตัวนี้ โอเค เหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลองเสียบชาร์จให้ดูนะครับ ผมจะเอาสายในตัวมันเสียบเลยแล้วกันนะ นี้ก็เหมือนเคยนะมันเสียบ iPad อันนี้ก่อน โบ๊ะเข้าไปนี่นะครับแล้วก็ดูว่ามันขึ้นไงอันนี้มันขึ้นชาร์จแล้วนะ โอเค ตรงเนี้ยระบบตรงเนี้ยโดยพื้นฐานมันเหมือนกันนะครับก็คือ โทษนะแต่ให้มันโฟกัสก่อน ไอไฟ4 จุดตรงนี้นะครับ stage แรกเนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยนะครับเวลามันทำการชาร์จแบบ PD หรือชาร์จเร็วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวให้มันอันที่แล้ว พยายามให้มันเห็นสีเขียวเห็นไหมนี่ไง ก็คือถ้ามันทำงานในระบบชาร์จเร็วอยู่นะครับตัวเนี้ย ไฟตรงนี้มันก็จะเป็นสีเขียวไปด้วยนะครับเพื่อบอกให้เรารู้ว่า ตอนนี้ตัวแบตเตอรี่มันทำงานอยู่ในระบบชาร์จเร็วนั่นเอง นะครับประมาณนี้นะสำหรับอันนี้คือชาร์จอุปกรณ์อยู่นะทีนี้เดี๋ยวลองให้ดูใหม่ ลองกันไปเลย เดี๋ยวผมจะลองชาร์จตัวแบตตัวนี้นะด้วยสายของตัวมัน <coughs> โทษนะฮะ จะเอาสายนี้เสียบเข้าไปที่อะแดปเตอร์ชาร์จ นี่ดูว่ามันขึ้นยังไงเหมือนกันนะครับเวลาชาร์จตัวมันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่มันจะกระพริบบอกสถานะว่าแบตเตอรี่เนี่ยกำลังชาร์จอยู่ที่ ระดับที่เท่าไหร่นะครับอย่างตอนนี้ก็คือชาร์จอยู่ช่อง75ให้มันเต็ม75ก่อนโดยที่ไฟสถานะตัวแรกก็จะยังมีเขียวๆเหมือนกันแบบนี้ นี่นะครับก็คือ เป็นไปตามที่เขาบอกแหละก็คือสายตัวนี้สามารถใช้ทั้งชาร์จอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไปเสียบตรงกับอะแดปเตอร์เพื่อชาร์จตัวแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าสะดวกและอเนกประสงค์ดี นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Orsen E68 นะครับ ในส่วนของ ตัวแบตเตอรี่รุ่นนี้ผมว่านะถ้าถามผมจริงคือผมว่ามันก็เหมาะกับท่านที่ไม่ได้ใช้แบตสำรองเยอะแหละแล้วก็ ขี้เกียจพกอะไรยุกยิกยุกยิกหลายๆชิ้นนะครับต้องการกำลังไฟแรงนะฮะก็อาจจะแบบซื้อรุ่นนี้แหละ E68 นี่แหละมีสายในตัวนะครับเวลาไปเจออะแดปเตอร์เราก็เอานี้ไปจิ้มเข้าเพื่อชาร์จตัวมันได้นะครับแล้วก็ เวลาเราพกไปใช้งานอ่ะเราก็พกไปแค่นี้ได้เลยแล้วก็ถ้าเราจะชาร์จโทรศัพท์เราก็เอาสายในตัวมาเสียบแล้วก็ถือคู่กันไว้แบบนี้อะไรประมาณนี้นะจุดประสงค์เขาคงแบบนี้นะครับซึ่ง ถ้าถามผมเนี่ยผมว่ามันก็ในส่วนตัวผมว่ามันก็ดูเข้าท่ากว่า รุ่น E67 อยู่หน่อยนึงแหละตรงที่มันมีสายในตัวนะครับเพราะระบบส่วนอื่นเนี่ยมันเหมือนกันส่วนความเร็วในการชาร์จตัวมันเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าจำนวนปริมาตรแบตมันไม่ได้เยอะมากนะครับ ไอความเร็วที่ต่างกัน15 วัตต์เนี่ยมันก็เลยจะไม่ได้ส่งผลมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะมีราคาแพงกว่ารุ่น E67 อยู่ประมาณ100หรือ100กว่าบาทนี่แหละนะครับก็ลองเลือกกันดู นะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบแบบสายในตัวก็เลือกรุ่น E67 ได้นะ แต่ว่าถ้าแบบอเนกประสงค์กว่านะครับซื้อตัวเดียวจบกว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับสำหรับ Orsen รุ่น E68 นั่นเองนะฮะ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ในส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับ มีไลฟ์ทุกวันนะครับ แจกโค้ดแจกส่วนลดทุกวันลองแวะเข้าไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ